สวัสดี
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเห็นหน้านะคะ เราจะมาสาธิตการเอ่อทำสลามให้นิ่มนะคะ อย่างแรกก็คือน้ำเย็นนะคะ ที่เป็นน้ำก๊อก
หรือน้ำเปล่า
หรือว่าน้ำกินก็ได้นะคะ นะคะเนี่ยค่ะ ตาอะไรก็ได้ค่ะ นะ อย่างที่สองกระป๋องหรือว่าถ้วยหรืออะไรก็ได้ค่ะ ไว้ใส่น้ำนะคะ อย่างที่สามก็คือสลามค่ะ ถ้ามันใกล้จะแข็งแล้วนะคะ พวกเราก็แบบมันใกล้แข็งอะเนาะแล้วมันก็จิ้มไม่ค่อยมีเสียง เราก็เลยอยากจะมาลองทำดู แล้วเราก็ได้ลองทำแล้วอยากมาพิสูจน์กันนะ อย่างแรกเลยนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ เปิดกระป๋องเลยนะคะ นี่มันก็มีเศษสลามหน่อยๆ
แล้วก็ใส่
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ใส่เลยนะคะ เราจะใส่เอ่อสลามไปก่อนนะคะ นี่ค่ะก้อนของเรา เราจะแบบว่าใส่ลงไปเลยนี่ ทำไมไม่เพื่อนไม่พูดกับเราเลย เพื่อนมัวแต่ดูนะคะ
<laughs>
เราก็ใส่ลงไปเลย
ก็แกแย่งเขาพูดหมดเลย
แล้วเราก็ใส่น้ำลงไป เราจะให้เพื่อนใส่น้ำ
โอ้เยอะไปไหมคะ
ให้มันเอาให้มันท่วมแบบว่าท่วมไปเลยนะคะ แล้วก็กดกดลงไปเลย จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ กดลงไป ซึ่งวันนี้เรามาถ่ายคลิป อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะ เนี่ย แล้วเราก็ ปิดลงไปนะคะ หาอะไรก็ได้ที่มันมีฝาปิดเนาะ
โอเคค่ะ แล้วเราขอตัดคลิปมาเดี๋ยวเรากลับมา
แล้วไม่เอาดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พักไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ก็ครบสิบวิแล้วนะคะ เราเลยมา
สิบวิ
เราจะ เอ้ย ไม่ใช่ สิบนาทีค่ะ เราจะมาเปิดกันนะคะอุ๊บ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้ว ซึ่งเราจะให้เพื่อนพูดมั่ง
โอเคค่ะ ก็ นี่นะคะมันก็จะมีเป็นน้ำสีชมพูนะคะ แต่ถ้าสลามสมมติว่าสลามของคุณเนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองก็น้ำออกก็จะออกมาเป็นสีเหมือนสลามนะคะ
เนี่ยค่ะ ระหว่างเราออกมาแล้วต้องหาอะไรรองนะคะ
สลามเย็นมากเลยค่ะ
เป็นพวกจานหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำเย็นค่ะ ซึ่งมันนิ่มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเลย เราจะให้เพื่อนลองบีบนะคะ อ่า เพื่อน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 
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้มันก็เวลาแบบเราเอาขึ้นมาแล้วมันก็จะเหนียวติดมือหน่อยนะคะ โอเคค่ะ
นะคะเราก็จะมาทำแบบว่าโรตีกันอะไรกันอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราต้องใช้น้ำนี่นะคะสีชมพู ซึ่งที่มันหกไม่เป็นไร และมีความจำเป็นอยู่พอดีนะ ใช่ไหมน้ำหนึ่ง
ใช่
เราก็จะมาทำสลามกัน เฮ้ย โรตีกัน
คุณที่พูดผิดหลายประเภทนะ คุณอย่ารีบพูดพูดสิ ถ้าคุณรีบพูดคุณก็แบบจะพูด แบบยังไงอะโอ๊ย
นี่นะคะเรา
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณตูนกำลังจะปาสลามใส่หัวค่ะ โอ้ถ้าสลามติดเนี่ยเอาออก
อุ้ยอุ้ยเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำหนึ่งเขาพูดว่าปะกี้ปะกี้ค่ะเขาพูดว่าปะกี้ปะกี้ค่ะมีแต่เมื่อกี้ใช่ไหมคะเราจะมาทำ
ใช่
แบบว่า อ่ะแบ่งกันคนละครึ่ง
โอ้โห โอ้ครึ่งจริงๆนะ
เออหักไป เออติดมือหนูอ่ะ <laughs> นี่ โอ้ย อุ้ยแล้วลองทำสลามตดกันดีไหมคะ
แต่เราไม่มีอุปกรณ์นะคะ ไม่ มันต้องแคบๆนะคะ
เอิมเดี๋ยวเราลองดูนะคะ ซึ่งแบบว่าแบตเราจะหมดแล้วว่าเรามาก็มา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 เอามือออกสิคะเราจะลองทำโรตีโรตีน เอ้ยไม่ใช่โรตีกันดีกว่าเอ้ยโรตีกันนะคะซึ่ง
อ่า
เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดเราจะเทใส่นี้นะคะ
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครไม่ได้ยินเสียงเออคำชัดๆของโรตีนะคะก็ ย่อกอกลับไปดูก็ได้ค่ะ
นี่นะคะเราก็เทน้ำใส่เพื่อที่เวลามันแบบว่าใกล้จะแข็งถ้าเราเล่นไปนานๆเราก็เอามาชุบต่อได้นะคะจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะถ้าเราจะใส่ไข่เดี๋ยวเพื่อนก็มาทำนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาชุบตามแล้วเราก็ต้องนวดนะคะเพราะมันจะออกเหนียวหน่อยนะคะมันมันก็ต้องนวดนะคะเพราะว่ามันเหนียวพอเรามาชุบน้ำปุ๊บมันก็ต้องเหนียวนะคะมันเป็นสัญกรรมของ มันเป็นสัญชาตญาณของสลามนะคะเพราะว่า มันเป็นสัญชาตญาณของสลามนะคะมันเร็วมากมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณ เมื่อเมื่อกี้คุณ เมื่อกี้คุณตู้
นี่
สัญสัญชาต สัญชาตญาณกลายเป็นสัญชาตญาณ
ก็เราจะมาลองทำโรตีกันเลยนะคะเราจะเอาไอ้นี่ออกนะคะนี่เลย
ฉันสัญชาตญาณ คืออะไรคะ
นะคะแล้วก็จะมาวางกันนะคะนี่ค่ะแล้วของเพื่อนไม่รู้มาจากไหนค่ะ เพื่อนก็จะทำด้วยนะคะแต่อาจจะไม่ติดกล้องเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้ำมันหกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราทำตรงน้ำนี่ก็ได้นะคะ
เฮ้ยน้ำตรงนี้ก็หกว่ะ
อุ้ย เออใช่แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมคะเขาบอกว่าว่ะค่ะ ว่ะ นะคะเราก็จะมาปั้นกันแล้วเราจะวางไว้ตรงนี้ อุ๊บ นะ เราก็วางไปเลยปุ๊บปั๊บนี่
ปึ๊บปั๊บ
นะคะ มันก็อาจจะติดมือเล็กน้อยหรืออาจจะไม่เล็กน้อยเลยเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินไหมคะสลามตดได้นะคะมันเป็นสลามธรรมดานะคะแต่มันตดได้ นะ
สลามมีชีวิต
นี่นะคะนี่เราจะมา แผ่กันค่ะมันอาจจะไม่เหมือนโรตีนะคะแต่เพื่อนทำน้ำหยดใส่เรา ซึ่งเพื่อนบ้ามากเลยค่ะวันนี้เพื่อนมันหัวเราะ
วันนี้ วันนี้คุณตูนก็บ้าเหมือนกันนะคะหัวเราะจน อ่าใครคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะว่า
ตีนติดตีนติดเข้าไปในกล้อง
อะไร